กรณีเราขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าประมาณ ห้าสิบ คน เราไม่สามารถขอสำเนาบัตรเขาเพื่อออกใบกำกับภาษีขายได้ เราควรทำอย่างไรดีคะในการออกใบกำกับภาษี กรณีบ้านหลังแรกได้รับยกเว้น บ้านหลังแรกเป็นอาคารพาณิชย์ใช้ประโยชน์หลากหลาย ชั้นล่างเป็นร้านค้า ตรงกลางเป็นครัวประกอบอาหาร ด้านหลังเป็นที่เก็บสินค้า ชั้นบนเป็นที่อยู่อาศัย แบบนี้เข้าข่ายบ้านหลังแรกที่รับยกเว้นไหมคะรายการทุกบัญชีรวมโอน สี่ร้อย ครั้ง หมายถึงธนาคารเดียวหรือหลายธนาคารคะ บริษัทไปกู้เงิน โอ ดี แต่ไม่บันทึกเป็นเงินกู้ยืมกรรมการ แต่บันทึกเป็นทุนชำระแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว แบบนี้ทุนกลับเป็นหนี้เลยได้ไหมคะ ประกอบกิจการขนส่งสินค้าด้วยรถห้องเย็นถือเป็นบริการหรือขนส่งคะ กรณีที่กรรมการซื้อบ้านแล้วให้บริษัทเช่า ดอกเบี้ยใบเสร็จระบุเป็นสินเชื่อธุรกิจ สามารถหักลดหย่อน กรณีเราขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าประมาณ ห้าสิบ คน เราไม่สามารถขอสำเนาบัตรเขาเพื่อออกใบกำกับภาษีขายได้ เราควรทำอย่างไรดีคะในการออกใบกำกับภาษี ที่จริงขาย ห้าสิบ คนนะครับ เราขายให้กับจริงๆเราสามารถออกใบกำกับอย่างย่อได้ แม้เราจะไม่ได้ข้อมูลนะครับ คุณโรสนะ คุณก็สามารถออกใบกำกับภาษีอย่างย่อโดยที่ไม่ต้องไปขออนุมัติต่อใคร สามารถออกได้เลย ถ้าเราขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายนะครับ เป็นจำนวนมากอย่างที่คุณขายอยู่ในห้างเนี่ยนะครับ ฉะนั้นก็ทำใบกำกับภาษีอย่างย่อออกให้ได้เลยนะครับ นะ ไม่ต้องขออนุญาตด้วยออกได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมีชื่อที่อยู่นะครับ ก็ไปดูว่าในใบกำกับภาษีอย่างย่อมีอะไรบ้างนะครับ เช่นมูลค่าราคาสินค้านะครับ รวมกับ vat แล้วอยู่ในนั้นได้เลยนะครับ เช่นสินค้าร้อยหนึ่ง vat เจ็ดบาทก็ลงไปร้อยเจ็ดบาทได้เลย ว่าขายเสื้อร้อยเจ็ดบาทจบนะครับ แล้วก็ไปยื่นภาษีนะครับกรณีบ้านหลังแรกได้รับยกเว้น บ้านหลังแรกเป็นแต่เป็นอาคารพาณิชย์ใช้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์หลายหลากหลายนะครับ ชั้นล่างเป็นร้านค้า ตรงกลางเป็นครัวประกอบอาหาร ด้านหลังเป็นที่เก็บสินค้า ชั้นบนเป็นที่อยู่อาศัย แบบนี้เข้าข่ายบ้านหลังแรกที่รับยกเว้นไหมคะ บ้านที่อยู่อาศัยที่รับยกเว้นเนี่ยคือจะต้องไม่เกิน ห้าสิบ ล้านนะครับ ฉะนั้นคำถามของคุณอารดาเนี่ยเป็นตึกแถวนะครับ ถ้ามันไม่เกิน ห้าสิบ ล้านก็ได้รับยกเว้น แต่ต้องเป็นที่อยู่อาศัย ทีนี้พอชั้นล่างเนี่ย มันเป็นอย่างอื่นๆนะครับ ก็เรียกเชิงพาณิชย์หรือว่าอื่นๆเนี่ยมันต้องเสีย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือล้านละ สามพัน เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาจะดูเป็นเนื้อที่ ฉะนั้นข้างบนเนี่ยที่คุณอารดาอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นที่อยู่อาศัยอยู่นะครับ เฉพาะพื้นที่ชั้นล่างนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะไปวัดแล้วก็ประเมินนะครับ แล้วก็เก็บภาษีเฉพาะชั้นล่างเป็นอื่นๆ ชั้นบนยังได้รับยกเว้นอยู่นะครับ รายการทุกบัญชีรวมโอนสี่ร้อยครั้ง หมายถึงธนาคารเดียวหรือหลายธนาคารคะเช่นรับโอนจากกสิกรสองร้อยครั้งกรุงเทพหนึ่งร้อยครั้งกรุงไทยหนึ่งร้อยครั้งรวมเป็นสี่ร้อยครั้งขอความรู้ด้วยนะคะ คือแต่ละธนาคารนะครับสี่ร้อยครั้งและมากและสองล้านบาทเนี่ยนะครับฉะนั้นถ้ากสิกรแค่สองร้อยครั้งธนาคารไม่ส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร นะครับกรุงเทพร้อยครั้งไม่ส่ง กรุงไทยร้อยครั้งไม่ส่ง นะครับฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่ส่งนะครับต้องธนาคารเดียว นะเพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นแค่หนึ่งในช่องทางที่สรรพากรจะได้ข้อมูลฉะนั้นคุณมีหลายธนาคาร ก็เบื้องต้นธนาคารไม่ส่งข้อมูลแต่สรรพากรอาจจะมีช่องทางอื่นในการพิสูจน์รายได้เรานะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับจากคำถามก็คือ ธนาคารไม่ส่งข้อมูลให้นะครับ บริษัทไปกู้เงิน โอ ดี แต่ไม่บันทึกเป็นเงินกู้ยืมกรรมการแต่บันทึกเป็นทุนชำระแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแบบนี้ทุนกลับเป็นหนี้เลยได้ไหมคะ คือการเป็นทุนเนี่ยห้ามห้ามหักกบชำระหนี้นะครับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับคุณต้องเอาเงินไปใส่ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเป็นหนี้นะครับแล้วคุณจะชำระหนี้นะครับฉะนั้น กลับทุนเป็นหนี้เลยได้ไหมไม่ได้เลยนะครับไม่ได้นะกลับทุนเป็นหนี้ก็แสดงว่าคุณต้องไปลดทุนเนี่ย นะครับไม่ได้เนาะ ก็ไปทำขั้นตอนนะครับก็ที่จริงบริษัทให้กรรมการกู้เนี่ยนะครับก็ทำหนังสือและเป็นเงินกู้ของบริษัทยังได้เลยนะครับอันนี้น่าจะผิดขั้นตอนไปหรือเปล่า นะครับวิธีแก้ปัญหาความจริงแล้วเนี่ยต้องทำเอกสารบันทึก นะครับรายงานการประชุมว่ามีเหตุผลกลใดที่กรรมการไปกู้ยืมแทนบริษัทในนามกรรมการ นะครับก็สามารถเป็นเงินกู้ของบริษัทได้และดอกเบี้ยที่จ่ายก็ไม่ต้องเป็นดอกเบี้ยเป็นไม่ต้องเป็นภาระของกรรมการนะครับก็เป็นภาระของบริษัทนะครับจริงๆเราเคยไลฟ์ไปนะครับคุณแม็กเซฟเรื่องนี้ นะครับลองไปศึกษาดูเพิ่มนะครับ ประกอบกิจการขนส่งสินค้าด้วยรถห้องเย็นถือเป็นบริการหรือขนส่งคะ เออรถห้องเย็นเนี่ยนะครับ พอการรักษาอุณหภูมิเนี่ยมันก็เป็นการตีความว่าเป็นการให้บริการอยู่ นะครับแต่ตอนนี้มันจะมีข้อหารืออยู่ผมยังหาไม่เจอนะครับเอ่อรู้สึกว่าจะมีคนเคยหาข้อหารือมาให้ว่าการขนส่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการห้องเย็นนะครับหรือบริการรถโม้ปูนเนี่ยนะครับที่ต้องโม้ไปเนี่ยก็ยังถือเป็นขนส่งนะครับทางที่ดีคุณภัทราพรเตปินเนี่ยนะครับทำหนังสือข้อหารือถึงสรรพากรอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็ตีความว่ามันเป็นเรื่องของขนส่งนะครับมันก็เห็นชัดเจนว่าคือการขนส่งนะครับเรื่องของการรักษาอุณหภูมิเนี่ยมันมันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักนะครับแค่เก็บของไว้ไม่ให้เน่าเสีย นะแต่ว่าอย่าไปเชื่อผมเยอะนะครับลองสอบถามพื้นที่ดูก่อนนะครับ กรณีที่กรรมการซื้อบ้านแล้วให้บริษัทเช่า ดอกเบี้ยใบเสร็จระบุเป็นสินเชื่อธุรกิจนะครับ สามารถหักลดหย่อนได้สิครับ นะกรรมการซื้อบ้านก็กู้ในนามกรรมการก็สามารถเอามาหักลดหย่อนดอกเบี้ยกู้บ้านของกรรมการได้ครับ นะ ไม่มีไม่มีผิดอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถือว่าทำได้นะครับ